มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
สวัสดีค่ะ สอบถามเรื่องยาคุมกำเนิดค่ะ มีแบบไหนแนะนำไหมคะ
ครับ ตอนนี้มียาเม็ดคุมกำเนิดรูปแบบใหม่ เป็นยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวม ยี่สิบสี่บวกสี่ ครับ
อืม ยี่สิบสี่บวกสี่คืออะไรเหรอคะ
ยี่สิบสี่บวกสี่ คือยาเม็ดคุมกำเนิดที่เพิ่มจำนวนวันที่ได้รับเม็ดยาจาก ยี่สิบเอ็ด เม็ด เป็น ยี่สิบสี่ เม็ด ในแต่ละรอบเดือนครับ
อ้าว แล้วมันดีกว่าแบบเดิมยังไงคะ
ตัวนี้ดีครับ ช่วยปรับฮอร์โมน ทำให้ภาวะฮอร์โมนในร่างกายของคุณผู้หญิงมีระดับที่ต่อเนื่องมากกว่าสูตรเดิม ช่วยลดอาการไม่พึงประสงค์ก่อนมีรอบเดือนได้ครับ
แล้วทานยังไงคะ
การทานยาเม็ดคุมกำเนิดนั้น ควรทานในเวลาเดิมทุกวัน วันละ หนึ่ง เม็ด โดยแผงแรกควรเริ่มทานเม็ดที่หนึ่ง ภายในวันที่ หนึ่งถึงห้า ของการมีประจำเดือน เพื่อประสิทธิภาพของการคุมกำเนิด และเมื่อทานหมดแผงแรกแล้ว ก็เริ่มแผงใหม่ในเวลาต่อมาได้เลย โดยไม่ต้องหยุดยา และไม่ต้องสนใจว่ากำลังมีประจำเดือนหรือไม่ก็ตามนะครับ
คือต้องทานติดต่อกันอย่างต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะที่ช่วยแนะนำเรื่องยาคุม งั้นดิฉันขอซื้อยาคุมกำเนิดแบบ ยี่สิบสี่บวกสี่ ไปลองทานสักแผงค่ะ
ครับผม อ้อ สิ่งสำคัญที่ผมจะบอกของตัวยาเม็ดคุมกำเนิดชนิด ยี่สิบสี่บวกสี่ นอกจากป้องกันการตั้งครรภ์แล้ว ยาคุมสูตรนี้มีฮอร์โมนต่ำ ช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียน และยังไม่ทำให้เกิดการบวม อ้วน หรือน้ำหนักเพิ่ม ที่เกิดเนื่องจากการคั่งของน้ำในร่างกายได้ด้วยนะครับ และยังมีข้อบ่งใช้ว่า สามารถช่วยลดอาการไม่พึงประสงค์ก่อนมีรอบเดือนได้ เช่น หงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย ปวดท้องก่อนมีประจำเดือน หรือที่เรียกว่า พี เอ็ม เอส ครับ นอกจากนี้ยังช่วยรักษาสิวที่มีอาการปานกลางได้อีกด้วยครับ
ขอบคุณคุณเภสัชนะคะสำหรับการให้คำปรึกษาค่ะ วันนี้รู้สึกดีมากเลยค่ะ ที่ได้รู้จักกับยาเม็ดคุมกำเนิดสูตรใหม่แบบ ยี่สิบสี่บวกสี่
ยินดีครับ ยาครับ ขอบคุณนะครับ BIOPHARM เพื่อนคู่สุขภาพ